อย่าขาดแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต เพราะ แรงบันดาลใจเนี่ยมันจะเป็นพลังผลักดันให้เราประสบความสำเร็จในวันข้างหน้าอย่างที่อาจารย์บอกนะครับ เราทำเพื่อใคร เราทำเพื่ออะไร ให้มันเกี่ยวไว้ในหัวใจเราพันธสัญญามันจะไม่คลอนแคลนถ้าเรามีพันธสัญญาที่เกี่ยวไว้ในหัวใจเรา เราจะไม่ลืมสิ่งนั้น เราจะไม่คลอนแคลนเราจะมีแรงบันดาลใจในการต่อสู้ เราจะมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นนะครับต้องใช้ชีวิตอย่างมีแรงบันดาลใจตลอดเวลา ในขณะที่หัวใจเรากำลังเต้นอยู่นะครับ ในขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่ เราก็ต้องต่อสู้ชีวิตให้มันถึงที่สุดให้มันประสบความสำเร็จ ให้มันบรรลุเป้าหมาย ผมเชื่อว่าพวกเราจะต้องประสบความสำเร็จอย่างสง่างามทุกคนครับ ผมเชื่ออย่างนั้นจริง ๆ ครับ